น้อยแต่มาก มาร์ติเนลลี่ซูเปอร์ซับอาร์เซนอลยิงตีเสมอแมนซิตี้ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่แนวรุกทีมชาติบราซิล กลายเป็นซูเปอร์ซับของอาร์เซนอลหลังลงสนามแค่เพียง 18 นาที แต่ยิงประตูสำคัญช่วงทดเวลาเจ็บ 90+3 ช่วยทีมตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมศึกพรีเมียร์ลีก 21 กันยายนที่ผ่านมา เกมนี้มาร์ติเนลลี่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่เพียงครั้งเดียวและเปลี่ยนเป็นประตูทันที สัมผัสบอลแค่ 5 ครั้ง แต่ทำได้เด็ดขาดครับ ได้เรตติ้ง 7.02 จาก WhoScored และยังเป็นสถิตินักเตะอาร์เซนอลที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในการเจอทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานับตั้งแต่ปี 2016 ด้วยผลงาน 2 ประตู 2 แอสซิสต์ยืนยันถึงความเป็นตัวทีเด็ดของปืนใหญ่ตัวจริง